แล้วกัน ฆาตกรใส่มาทุกรอบ
หัวใจ
รอเปิดประตูเลยรอเปิดประตูเลย
เจ็บ
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สตรีมแล้วแจ๊บ
ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคนสวัสดีคนดูทั้งสามพันคนครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน ขอซ้อมแป๊บ อาร์ วี นะครับ เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ ยังไม่ค่อยว่าง ว่างๆเดี๋ยวค่อยมาอาร์
พูดว่าอะไรนะถ้าเพื่อนพูดนี่จะได้ยินเหรอ
วี ไม่ดึกเลยสามทุ่มเอง
เฮ้ยแมวมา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 
น่าจะได้ยินนะ
มาแล้ว กูโดนแล้ว พีท กูโดนแล้ว โดนฟันแล้ว หนึ่งที
ตัวอะไรอะ
ลิน
แจ๊บ
เฮ้ย
จะเสร็จแล้วอือฮึนะ
มาแล้วมันฟื้นไม่มีเสียงด้วยเนี่ย
วู้เหี้ยที่ผายคือไม่มีเสียง ขึ้นในบ้านขึ้นในบ้าน
มันไปแล้วไปหาใครไม่รู้
โอ้โห สะดุ้งเลย ตรงไม้ ตรงไม้ ตรงไม้
มีใครอยู่นะตรงนั้นนะ
เล่นกับเพื่อนครับ กายอยู่นะ แบกคนดูด้วยครับ แบกตัวเองยังไม่ไหวเลย ทำงานอยู่ไหม กับพี่กายอยู่ไหมครับ ทำงานกับกายอยู่นะครับ ปัจจุบัน เหนื่อยไหมครับ ไม่ค่อยเหนื่อยนะ เฮ้ย หลุด หลุด หลุด
ไหนวะเมื่อกี้อะ
หลุดเฉย
โอ้โหอุ้มอุ้มไปไหนวะน่ะ แล้วตอนอยู่ตรงไหน
ชิบหายแล้วติด
ล้มอีกรอบ
ตายยาก
อะไรติดหน้าต่าง
ตันไปหนึ่งที
ติดหน้าต่างด้านหลัง
จุกเทพนี่ว่าจับจุกเทพ
มาถึงอันเนี้ยเหรอ
ปิดไปหนึ่งที
มันติดอยู่แล้วมันมีหน้าต่างอยู่ด้านเดียวฟ้าอยู่ทำนี่ ทางนี้สิ
เออว่ะ จุกเหมือนตาเห็น เอาไม่พังไม้อดเล่นนะ ไม่พังไม้อดเล่นนะ
ออกเครื่องแล้ว ยอด
ลาก่อนทุกคน
เรียบ
อดเล่นนะอดเล่นนะ
เรียบร้อย
เล่นอยู่กับเพื่อนนะครับ ใช่ครับ ที่ไม่เหนื่อยเพราะทำแล้วได้เงินเดือน
อ๋อ
เหมือนที่บอกในคลิปโองิดเลยนะทุกคน
จะรอจะรอชุดแบบ ลิงมันชุดนักศึกษา ทำไมมันไม่ลงทำลงใต้ดินวะ
มันไม่ลงใต้ดิน ลินตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะพีทเก่งกว่าเยอะเลยวะ
เฮ้ย อย่าพูดเยอะ พีมาแล้วพีมาช่วย
พีท ไป จะมีแทงหลังจะมีแทงหลังจะมีแทงหลัง
อุ้มเลยอ่ะ ไม่เป็นไร
เอ๊ะทำไมกูไม่ใช้ไฟฉาย
เทศเทศปะ
เทรดเทรดเทรดแต่กูไม่มีไม้เล่น
จีบไปเลยแจ๊บจีบไปเลย
ขอไม้
ฟื้นไปแล้วพีทวิ่งไปหาลิน
ไม่ได้ฟื้นมาหากูใช่ไหม
เออมันอยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่กับผมเหรออยู่กับผมก็บ้าแล้วมาหากูเนี่ย
เอาวะ โอ้ฟ้า ฟ้าฟ้า น้องลินขึ้นมาปะ ฟังเครื่อง แอบครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฟ้าฟ้าเนียนฟ้าเนียนอยู่
ข้างบนก็บ้าแล้วอยู่กับแจ๊บเนี่ย
นี่มันอยู่บนบนเนินอะ
ซ่อมแล้วซ่อมมาเนิน
เฮ้ยเครื่องบนบ้านไม่มีเหรอ
ซ่อมซ่อมแล้วเปล่า อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแฟนผม
ไปกล่อง
อุ้ยเฮียกูรอดได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อมันจะไม่เห็น
เพราะว่าแจ๊บเก่ง
อย่าเพิ่ง
พี่แจ๊บไปเล่นเกม World of World ไม่รู้จักนะเกมอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเล่น
น้องลินจะฟื้นแล้วน้องลินจะฟื้นแล้ว
แล้วใครลากมาหากู
เฮ้ยนี่ใครอยู่ข้างบนนะครับ อุ้ย
ยอดกูยังไม่ได้แตะ
โอ้ช้า
กูยังไม่ได้แตะ generator เลยสักเครื่องหนึ่ง
รู้ว่า <laughs> ซ้อมกัน
ผมมาเครื่องในเหมือนเดิมนะครับคุณแจ๊บ
เครื่องไหนพีทอยู่เครื่องไหน
เครื่องที่แจ๊บโดนแขวนอะ
เจ็บโดนแขวนเครื่องไหน
เครื่องเครื่องที่ผมที่พี่ไปช่วยอะ
พีทช่วยจับเครื่องไหน
ไอในบ้านไม้อะ
บ้านไม้อยู่ตรงไหน
ไปแล้ว
ตรงเนี้ย เอ้ยเอ้ย
ประเด็นคือ
ไปแล้ว
เอ
เฮ้ยเฮ้ยน้องลิน
เฮ้ยจะอยู่บนบ้านอะ
น้องลินเอาตีกระดูกแตกด้วย
เกมแนวสงครามเรือรบไม่ค่อยชอบเล่นนะเหมือนจะเคยเห็นคนเล่นละ
มาเลย
เฮ้ยเน็ตไปละเน็ตไปละ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก็มา เอามาเลย มาเลยไปเลยไปเลย
มาเขามาฝั่งนั้น
ขอวิ่งหน่อยขอวิ่งหน่อยขอวิ่งหน่อย อุ้ยหมายแตก
เราต้องอยู่ต้องอยู่ตรงตรงน้องลินเลย
stream อย่างเดียวเลยช่วงนี้ stream ตอนไม่มีอะไรทำแล้วก็ว่างๆจริงๆ
ตรงบ้านตรงเนตรไม้ข้างนอกอะ
มาเป็นผู้ที่ผู้เรือเลย
เป็นคนใดที่สุดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่องสุดท้ายแล้ว
อุ้ย
ซื้อหน้าไปนะน้องลิน เสือที่บอกมาเลย
ป๋าอย่าซ่อมพังดิ
ผีเองมันก็ขอโทษ
เอาพีดอะคนเนี้ย หิวจับหน่อย
เขาเขาเขามองเขามองเขามองมาเขามองมา
เดี๋ยวพี่เปิดประตูพี่อยู่ใกล้ประตู
วิ่งก่อนแพ้
นี่ก่อนแพ้ โนวันเปล่า
ปล่อยคลิปไกลงิดเร็วๆนี้หน่อยเป็นคลิป featuring กับผู้หญิง
ไอ้ featuring มันเป็นผีแม่ชีไม่ใช่เหรอวะ
มา แม่มา
คอนจูริง
How to ประตูอยู่ไหน
อยู่นี่
เจอแล้ว
น้าปล่อยมือนะพีท
ไม่ใช่นี่ว่า
เมื่อกี้
วิชิบหายเลย
เรียบร้อยก็อตพีท
เฮ้ยใจเย็น
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม
นี่พวกนี้
เออเออ มันจบเร็วไป
ทีที จิ้มหัว
เออลิงอะไรอะลิงโอ้อ่อนนิสัยกูจบสี่คนไปแล้วเนี่ยบอก
พีทแทงนะพีทแทงจะมีบอลโลไทม์
เฮ้ยกูต้องไปไหนเนี่ย
นี่ประตูเนี่ย
เออนี่ประตูประตู
พีทไม่ออกมาประตู
นี่นี่
พีทออกท่อ ตาย
เย่
เอ้า <laughs> เมื่อกี้ไงบ้านเล็ก
เรียบร้อย อยู่กับสาวพี่อิงจะคิดยังไง ไม่น่าคิดนะเพราะว่าคุยกันก่อนแล้ว
ดูสองคนนี้สิ
เฮ้ย
พี่หยอหมิงวิเฟสมีช่องยังครับ น่าจะมีนะแต่ไม่มีคลิป เอ้ยทำไมแรงไม่ขึ้นวะ
เอ้ยนี่มันจุกเทพนี่ว่ะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ลินตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
<laughs>
เออไม่พอกับแบบ
อุ้ย
ไม่อยากกลับไปแรงยี่สิบแบบนี้
อยากกลับไปหลังยี่สิบ
เครียดจริง
ทำไมฆาตแกนเอ้ยฆาตแกนฆาตกรได้คะแนนศูนย์
มันบั๊กเปล่า
ใช่ปะน่าจะบัก
ฆาตกร
อ่ารอบนี้พีทเอาอะไรมาดีอะ
ก็ตะเกะ
เอาอะไรที่เพิ่มแต้มอืม
มันไม่มีเค้กแล้วอ่ะตะพีชอะไรก็แบบ
โอ้ยเค้กแม่งมีเป็นร้อยปอนด์
เป็นล้านอะ อ่านั้นพีทเอาเค้กมานะ
ไปดิ
เอาอะไร
แต่ร้อยปอนด์ไม่ได้อยู่ตัวนี้ สวัสดีครับ
อันนี้มีคนดูแจ๊บกี่คนแล้วอะ
โอ้ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนอะ
โอ้เยอะว่ะ
ดีวัฒกรนะครับ
เปิด มึงกล้า stream แข่งกับพี่เอกเลยเหรอ
เออ กู ดึงคนดูพี่เอกมาเป็นหมื่นเลยเนี่ย
อืม
ปกติคนดูพี่เอกประมาณสามสี่หมื่นเขาเหลือสองหมื่นเนี่ยมันดูช่องกูหมดเลย
แค่เพียงได้ยื้อเวลาได้ยื้อเวลา ลองมั่วใส่
กูอยากจุติเดเอาไว้วะแต่แม่งไอเทมฟูเกินวะ ไปฉายเกือบยี่สิบอันไอเนี่ย ดีครับนัตสึ นัตสึ
พี่เหยาหมิงมีช่องตัวเองยังครับ
ดีครับชามัก
ช่องแจ๊บชื่อว่าอะไรอะครับ
SJaB Channel
เอสแจ๊บเลยใช่ไหม
ที่เรียกว่า SJaB ครับต้องเรียกว่า SJaB
<laughs> ขอโทษ เอสแจ๊บ
พี่เชาหมิงมีช่องยุงครับพี่แจ๊บน่าจะไม่มีช่องยุงนะน่าจะมีเป็นช่องของพี่เชาหมิงนั่นแหละ
ไหนบอกเจ็ดร้อยว่าคนกูเห็นมีอยู่สามคน
เอ้าไอ้นี่กวนตีน
<laughs> สามคนก็มีมีแจ๊บคนหนึ่งแล้วก็มีพีทคนหนึ่งแล้วก็มีไอเนียคนหนึ่ง
<laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ชามัง
เชลินเมนสั
หรอ เออวะ แก้แป๊บ